ก็ดื่มน้ำมาทั้งชีวิตทำไมจะต้องเลือกประเภทน้ำดื่มนะ ก็มาดูนะว่าน้ำในท้องตลาดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำสะอาดระบบ RO ซึ่งมีขนาดที่เขาวัดด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แล้ว อันนี้มีขนาด 149 สะอาดดื่มได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เป็นน้ำแร่ของประเทศไทยนะคะที่เรานิยมคุ้นเคยนะคะ อันนี้มีขนาด 122 นะคะ เมื่อร่างกายเรา 142 เนาะ อันนี้ 122 นะคะ พอเราดื่มน้ำไซส์ใหญ่และเป็นคนที่ไม่ชอบดื่มน้ำทำให้เราดื่มน้ำน้อยลง ผลปรากฏว่าขาดน้ำเรื้อรังนะคะ ก็ส่งผลต่อเลือดนั่นเอง และน้ำดื่ม iWater ที่เราหันมาเลือกนะคะ ในกลุ่ม FC iWater คือน้ำ iWater เนี่ยมีขนาด 42 เฮิรตซ์นะคะ อันนี้ 42 อันนี้ 122 น้ำแร่ และอันนี้น้ำกลุ่ม RO 149 พอเราได้น้ำไซส์เล็ก 42 เฮิรตซ์เนี่ย ส่งผลทำให้เราดื่มน้ำได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมันเบาละเอียดนะคะ นุ่มทำให้เราดื่มน้ำได้เพียงพอต่อร่างกายนั่นเอง และมันไม่ใช่แค่เรื่องโมเลกุลเล็กนะ iWater เนี่ยโมเลกุลเล็กแล้วมันยังมีเรื่องออกซิเจน เรื่องความเป็นด่าง เรื่องแร่ธาตุธรรมชาติ และก็เรื่องพลังงานแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้น iWater จุดต่างหลักๆนะคะ กับน้ำที่เราดื่มมาทั้งชีวิตก็คือไซส์เล็ก 42 เฮิรตซ์นะคะ เทียบเท่ากับหมู่บ้านอายุยืนนะ ใครที่เป็นสายสุขภาพจะรู้เลยว่าหมู่บ้านอายุยืนทั่วโลกเนี่ยเขามีขนาดคลื่นความถี่น้ำเนี่ย 60 ถึง 80 เฮิรตซ์นะคะ ไม่เชื่อลองไปคีย์หาข้อมูลนะคะ น้ำหมู่บ้านอายุยืนคือน้ำธรรมชาติที่เขาผ่านนะคะ แม่เหล็กธรรมชาติทำให้น้ำเนี่ยไซส์เล็กนะคะ ก็ส่งผลต่อร่างกายนั่นเองนะคะ 149 122 42 อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกดื่มน้ำประเภทไหน ให้ตรงวัตถุประสงค์แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ใครที่ดื่มน้ำน้อยแนะนำเลย iWater ดื่มง่าย